รู้สึกว่าจะเป็น มังกรหนึ่งเหรียญแล้วก็ เอ็ดเวิร์ดสองเหรียญนะครับ ร้านและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้นี่มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ สลามและสวัสดีนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ เอฟ ซี จากนาราธิวาสนะครับส่งเหรียญมาก่อน รู้สึกว่า สามเหรียญด้วยกันนะครับ มาชมพร้อมกันนะครับว่า สามเหรียญที่เขาส่งมาจะเป็น เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็ แพ็คของมาอย่างดีเลยครับวิธีการแพ็คเนี่ย ก็ หุ้มกับบับเบิ้ลแบบนี้ก็ดีครับเหรียญจะได้ ไม่โดนกระทบนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น เหรียญเนื้อเงินสองเหรียญแล้วก็เหรียญห้าปีสี่หก หนึ่งเหรียญนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันพร้อมๆกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น มังกรหนึ่งเหรียญแล้วก็ เอ็ดเวิร์ดสองเหรียญนะครับ อ่านี่ เหรียญห้าปีสี่หกนี่แฮบอได้สามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับใช้คำว่าแฮบอนะครับถ้า ภาษาไทยก็คือแลกได้สามร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับเพราะว่าจะซื้อขายไม่ได้นะครับเพราะว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญมังกรเมจินะครับรับซื้ออยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ปกติก็ถ้าสภาพนี้ก็มา หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ็ดเวิร์ดรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่เนี่ยจะมีอยู่สองปีก็คือหนึ่งเก้าศูนย์สามกับศูนย์สี่รับรับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยจะมีอยู่สามปีก็คือหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและเก้าศูนย์เก้าถ้ารุ่นเล็กเนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ จะมีขนาดเท่ากันกับเหรียญนี้เลยครับ พวกนี้ราคาจะไม่แพงเหมือนกับเหรียญเทรดดอลลาร์ครับ ถ้าเหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ก็ ซื้อขายได้ครับนะฮะ พวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ขายของร้านผมนี่ประเมินราคาให้ฟรีครับ ประเมินแล้วเนี่ยไม่ต้องโอนค่าใบรับรองใบประกันนะครับ ก็ โอน ของถึงแล้วก็โอนทันทีเลยครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่เหมือนบางเพจบางเพจเนี่ยเขาอาจจะหลอกเราครับ จะให้โอนค่าใบรับรองใบประกันสินค้าอะไรของเขาเนี่ยห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนี่แล้วแต่เขานะครับ ร้านผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ขายแล้วก็ได้เงินไปเลยครับ ก็ เดี๋ยวก็จะจัดการโอนให้นะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ